นิวไดรประจำเดือนนะครับผมก่อนที่สัปดาห์หน้านะครับทีมพีบีจะไปตบเด็กคนเทพโชว์นะครับผมเมื่อกี้เริ่มก่อนเริ่มหลังดวงแฝงเริ่มก่อน
รอ
ดูดิโควิดแล้ว
ปล่อยนะพี่ภูนะ
ชักรอ
พี่ภูเริ่มโกน
ร้านเราไปสองวันนะครับ ฝากทักทายได้นะครับ เสื้อพีบีนะครับ
สวัสดีครับสามคริติคอล
เฮ้ยเล่นง่ายวะเหม็นฟาร์มเลย
แล้วคุณตั้งแต่นิวไดก็อย่างนี้แหละ
มาถึงก็เปิดด้วยสามเลยงะเดี๋ยวดอ
เปิดด้วยฟาร์มอยู่วะ
คือคุณอยู่ยุคไหนคุณอยู่ยุคไหน
ไม่ใช่เปิดมาเปิดด้วยคิวเหรออันโทล่า
เอ้ยเปิดมาเขาต้องทำอย่างอื่นก่อนเขาเขาตีตีใบชาร์จจั่วก่อน
จ่ายหนึ่งจัวสอง
โกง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 มีของกันตายด้วย
ครับ อิงโกงโกงโกงมีจั่วด้วย
ไม่เคยใช้กันตายได้
ได้ใช้
อืม
น้องไม่มีเทนเจหรอกพี่เชื่อ นี่หวังกัน
ระเบิด
รอพี่ปาร่าอยู่
เฮ้ยให้ก็ได้
ไอเทมแค่สี่ใบมันหาหลวงไม่ได้ง่ายหรอก
ใช่พูดถูก
อ่า จ่ายหนึ่งไลท์
เชี่ยหนึ่งพันสามคิ
แน่นอนแน่นอน
เยสารฝันเด็กไม่ได้สามคิ
อันนี้คือสมัยก่อนกูทำไม่ได้ ตอนนี้กูทำได้นะ
ใช่พี่ภู
ไม่ตายตีตีตีไม่ตาย
ไปรู้ เอามาไหมคาตานะ
ขโมยสายตาฉันบ้างหรือเปล่า
แต่มีแต่มีได้คาตานะมา
อ่ะ
เมจิกมีตัวนั้นด้วยเหรอ
อ๋อเลย
เฮ้ยอะไรวะให้ใบเดียวปืนนุ่งสีไรเหรอ
อ๋อคุณไม่รู้เหรอนี่ของใหม่ รู้อย่างใต้ลุงอะ
อ่ะ
ไปลุง
ชิบหายแล้วกูตีไป
ชี้บวกหนึ่งพัน
เฮ้ย
เลสยิง
เอือ
บวกสามพัน
ทิ้งมือหนึ่งก่อนอุ้ย
ตีหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อุ้ยมียิงดาเมจ
เฮีย
ลิงยิงดาเมจ
อันนี้เมื่อกี้ลบหนึ่งใช่ไหม
ต้อง
กับไร
ใส่หนึ่งลายลุก
สี่คริติคอล
หินยื่นเปล่า
เยอะจังวะใส่หนึ่งลายด้วย
อ่าสี่บวกหนึ่งเป็น
ตี
กับไร
ห้า
ตี
เหลือเจ็ดพี่
กับไร
ตีเสร็จขึ้นมือ
พี่หักให้ไปแล้วหนึ่งนะ
เฮ้ย
ผ่าน
เอาเลย
จบ
ไม่ตีเหรอ
งั้นผมเหลือแปดนะ
อ๋อ ถ้าตีอีกรอบ
กัดกัด
ผ่านเลย
จั่ว
เอาเมื่อกี้พี่ไม่ได้สั่งตีเหรอ
ไหนทีมไหนกันดั้มไม่เห็นซูสักที
เอาละ
ที่คุณยังไม่เปียราวนะแบบนี้
รอไฟเดนนี่ก่อน
คือคุณอะไม่เป็นอะไรนะ
พี่ปูพร้อมผมก็พร้อม
พี่พร้อมสองพันให้คุณอนินชัยเปิดซองฟินก่อน
ผมขอจอสองก่อน
เอาเลยจ้ะ
เออ มันไม่ได้อะไรอ่ะพี่ ของของผมก็ไม่ครบอ่ะ
แล้วน้องได้เปิดซองแล้วไม่ฟินเหรอ
ฮิว ฮิวแค่สามนะ
อ๋อแล้วทำไมเด็กพี่ไปขึ้นไปอยู่ข้างบนยังวะ
แล้วปัญหาคือต่อให้ผมเอาครบอย่างมันคอมพิวอย่างละสามก็จัดไม่ครบอยู่ดี
ว่าทำไมเยอะจัง
แล้วหลวงไปโอเคกับคุณอนินชัยเอง
มาดิกีฟ
แต่ผมมาโอเค ถ้าพี่มีนยังตอบว่าหกเก้าถ้ายืนยันหกหกเก้าต่อผมทำ
แล้วคุณอนินชัยเขาพร้อมอยู่แล้ว
คือถ้าทำหกแปดแล้วทิ้งหกเก้าคือผมเสียสองพันฟรีนึกออกไหม
อ่ะ เข้าเอฟเฟกต์พี่
แล้วคิดว่าคุณอนินชัยจะเทเหรอ
จริง
สาม
อะไรอ่ะตัวนั้น
สามกลางเท่านั้น
ขอให้เขาได้เปิดซองเขาทำแล้ว
อีกครั้งหนึ่ง
cross nine
มาเลยพี่น้อง
ข้างไป
ตอนไหนเหรอ
เฮ้ย
แน่นอน
ไป
The
ยกเลิกพูดถูกยิงแดม
เดทรอยงานเหรอ
Destroy Cross Knight
มาเลย มาเลย
Destroy
ไว้ต้นหน่อย
เฮ้ยไลลิงไหม
อันนึงก็ยัดก่อนยิงไอ้นี่ก่อนธรรมดาดีกว่า
เฮ้ย ไปก่อนพี่ก็ยังไม่ได้ให้ต้นเลย
ปึ๊บแล้วก็ลง
ฝากไว้ที่เลยนะ
อันนี้จริงถูกไหม
ใช่ถูกแล้ว แล้วก็
อ่ะ
cross knight
อยู่ในกองไหนกูแล้ว
อันนี้เลย
อะ destroy
เฮ้ย
ตายตะครับ
เฮ้ย
เอ้ย ไม่ตายหรอกพี่คิดว่าพี่ไม่มีชิเล็กเหรอ
จริงมีชื่ออะไร ใช่ ไม่มีอ่ะ ดี
เฮ้ย
กัน
ดับเบิล
หมด
เฮ้ย
สลาก่อนเปิดไปกันได้เว้ย
ไม่ไม่พี่ไม่พี่เธอ
ไอ้เหี้ยถึงวะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศ
ทำไมนะ
เธอน้อยนะ
ูนย์
ลิงข้าง
ไอ้เหี้ยใช้เวลาแค่สองเทิร์น
โอกาสได้ทำน้อยมากเลย
แน่นอน แน่นอน
อ่ะ ตาที่สองนะครับ อ่าเจ้าของร้านให้ดูเอาแฟกเริ่มก่อน
ไม่ตายเช็คอีกทีนะพี่ปู
ตัว
เออครับ
สองเกตแต่ว่าต้องมีไอเทม
ไม่มีนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ครับ
อ๋อโอเค
ตัว
ไว้ใจได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามคริคอล
ไอ้ยเปิดมาเหมือนเดิมเลยเหรอ
อยู่ข้างดีกว่า
เรานี้ไม่ให้ละ
ได้ชัวร์
เอาเหลือสามเหรอ
ไม่ได้เหรอ
ใช่ไม่ไม่มีเปิดโชว์
คุณหวานเหรอ
วัน
ไม่ได้เลย
มา
คุณกลัวฟูบายเหรอ
ตัว ตัวสอง
ฟรีไฟเลยแหละ
ฮะ
เอาด้วยคนโกง
ออเดอร์กูหนึ่ง
จะ
ตัวสองสบัดหนึ่งนะเปิดห้า
จ่ายหนึ่งจุดสองไป
หนึ่งสอง
จัวสองก่อน
สามสี่
โกงจังวะ
ห้า
เออโกงยิ่งหาย
แน่นอน เราต้องฟูลบอร์ดง่ายๆอยู่แล้วอีกสบายหนึ่ง
แล้วไหนนี่เคนไออุกกาบาตนั้นลดเหลือพันห้าแล้วซื้อให้พี่ได้ยังนี่
ขอฮิวสี่
แล้วพี่บูอะไรซื้อได้แล้ว
พี่พูดนั่นแหละ
แล้วมันครบแล้ว
สี่ห้า
ครบครบอ่ะ
จริงครบๆเลยพี่บู
เฮ้ย ไม่ครบไม่ครบยังขาดอีกนิดหนึ่งขาดคอมมอน
เฮ้ยอีกแล้วครับ
แต่ยาวเขาพูดแบบนี้
แล้วมันขาดแค่พี่ภูซื้อมาเล่นแล้วพี่
ใช่มันขาดแค่พี่บูซื้อมาเล่นหรือเปล่า
กาตัวไหน บึ้มไหม
อืม
บึ้มไปไหน
ตัวนี้
อีกหมื่น
คีสหนักเหมือนกันแฮะ
เฮ้ย คุณหวานเหรอ
ไม่คือปัญหาคือถ้าเกิดพี่ลงพี่ก็ต้องแบบ
ล่าง
โลภมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าได้
อ่ะเปลี่ยนอีก
อ่าอ่าอ่า
คุณเดี๋ยวคุณ
ทีนึง
มาเลย
โดนฟูลไฟอะ
ไว้ขึ้นไป
ให้โอกาสแล้ว
ฮิว
นั่นแหละ พี่จะโดน Free Fire เนี่ย กลัวจังระเบิด
ได้เลยหักไลท์เปล่า
นี่คิดอยู่แป๊บนึงกับการเอาเกรดอ่ะหักก็หัก
เฮ้ยไม่เสียดายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคุณโดนแบบเมื่อกี้นะ
ลง
นั่นแหละ
เฮ้ย
เริ่มเริ่มเริ่มไออันนี้
เอาจริงนะ
ก็มา
อ่าเล็กก่อน
เข้าแอตเทคเฟส
ปั๊มพลัง
มา
โอเค
ตี
รับไลท์
จะไงลุกตี
รับไลท์
ตี
ชัดเจน
ผ่านไป
โกงเกิน
เออไม่ไม่กันสองว่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เขาจะเอาจั่ว
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจละ
เขาน่าจะเอา
เอ้ย
เอ้ย
จั่ว
เมตาเกิน
สวยได้
เฮ้ย ผมเล่นเล็ก ผมเล่นเรนเจอร์เวิลด์นะ
อืมคุณคุณ
ไม่เดนเจอร์อะไรมันแค่จั่วตอนไลท์เท่าไหร่
กดพิสูจน์แล้ว
สวยเลยหนึ่งสวยหนึ่ง
ก็ได้
ตัวเดียวตัวเดียวข้าม
อ่ะ
ไป
บัดดี้กิฟ
ไปได้ไหม
ได้เลย
ตัว
ฟูไฟ
อันนี้คือจากมาที่กิฟก่อนนะ
ไลท์สกิล
เอาไหนอะไม่อีกสักตัว
ศูนย์หนึ่งสองห้า
ก็บีดีไปแล้วอ่ะ
หนึ่ง
ไม่ตีดิไม่เป็นไรแบทเลย
มาเลยพี่น้อง
ตี
ไลฟ์
อีกแล้ว
เรื่องไหนนี่เคนไหนว่าจะมาต้อนรับแอนด้วยกัน
แน่นอนผมรอต้อนรับพี่แอนอยู่แล้ว
หนึ่งสองสาม
เอาเอาเอาคุณโดนคุณโดน
เอาเอามาเอามาช้ามาช้ามา
ไม่มีอะไรเลยไอ้เหี้ย
ผ่าน
แน่นอน
ให้มาให้มา
อ่า พี่มีอยู่หกเอ้ย มีอยู่สาม
เอ้ยเดี๋ยวห้ามต้องการ
อ่ะหนึ่งอันนี้กาการหรือใบการใช่ปะ
อันนี้กะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวปล่อยไว้
ไม่ใจนะ มันจะดูท็อปได้นะ
ไม่สน
โอเค เข้าโซ
ที่จะเดี๋ยวก็เรียงดอเรียงอะไรทุกอย่างไม่ดูขี้หรอก
จั่ว ดูบน แอตตา หยิบอะไร
ไม่สนใจเกตเรากด
เลยิง
เอื้อ
KY สกิลอย่างเดียว
อีกแค่สี่เทิร์น
อ่า ปั๊ม
แล้วนี่
ฮะ
แอนมานครแล้วไม่เช็คแล้ว
เฮ้ย
เดียวกันเดียว
เฮ้ย ไม่ใช่
อ๋อแล้วพี่อันไปสัมภาษณ์ที่ไหนพี่
อ่ะตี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 
มาได้นี่สองสาม
ตีตี
นี่นี่
สองห้า
ไม่น่าเลยแอน
นี่ไม่แอนตรงไหน
แอนไบบลูเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมีกี่ใบ
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่ะตีตีตี
ตีข้าง
แปดพันปั๊มจากอันนี้นะ
อืมกันก่อน
ตีกลางฮิตยู
โอเค
ผ่านไปแล้วเอ้ย
ดอ
แต่ไม่น่าจะหยิบพี่ฟ้าไม่ได้เลย
แบทเทิลเควส
มาดิ ไม่ได้ว่าอะไรเอ้ยรวยเทพเหรอ
กดที่เอกไว้
อะ
รวยเทพเหรอ
ไม่สนแล้วไอเทมตี
มีกี่ใบนะเจ็ดใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเมื่อ
สอง
แปดใบขึ้นมาหนึ่ง
กี้มีขึ้นมาอีกหนึ่งจาก
การตอนนี้ผมแซงข้างเลย
ตัวไงแดมสองใบ
ไอกาตอนนี้แต่ปัญหาคือมือเท่าไหร่นะ
ใบเดียว
อ่ะ
แปดใบ
กา
ยี่เป็นหก
แซงข้างแซงข้าง
โอ้ยเฮียมู
อ่าน้องมีเท่าไหร่นะกา
โม่ตรงไหนชาร์จได้ดี
ผ่านเลย เอ้ยแล้วคงเกินบนโล
อยากได้มากกว่าหนึ่งใบ
อ๋อ หวังมากเลยนะ
ไม่อยากได้นอร์มอนมากกว่า ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมอะไรนะ
เปล่าโลสองอัน
อืมไม่รู้เหมือนกัน น่าจะไม่มีมั้ง
อ่า มือหนึ่ง
รักพี่
มือหนึ่ง
อุ้ยมือหนึ่ง
แน่นอนมือหนึ่ง
หนึ่งนำก่อน
ลง
เอ้าก็มีเกิน
อ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคิด คิดก่อนว่าจะเอาอะไร อ่า
บวกหมื่น
เอาขึ้นไม่เอาบัดดี้คอ เอามาไว้ในมือ เลสยิง
เฮ้ยระเบิดไหมครับ
ดี
ไม่ระเบิด
เท่าไหร่นะ
เลสยิง เลสยิง
ยี่สิบเจ็ด
สิบห้า
อ่า ปั๊มให้สักตัวหนึ่งอ่ะ ตี ตีกลาง
หนึ่งอ่ะ
ใช่
ดีวายสกิล
กดไม่ได้
มือมี
อ๋อนี่ทำลายจริง
ใบเดียว
มือมีใบเดียว
ไม่ได้
มือมีใบเดียว
พี่แวะไหนผมกันแน่นอนไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวดีข้อห้าคออ่ะมันเป็นไงวะ
ถ้าพี่แวะกลางผมอาจจะปล่อย แต่ถ้าพี่แวะข้างผมกันแน่นอน
อ่าแปดพันดี
บอสว่า
สองจิต
Final Phase
ห้ามกันได้หนึ่งหมื่นกว่า
มาครับพี่
เดโบลิก้าฮาร์ดคอร์
อันนี้
เอ้ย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 ไหนดิ
เอ้ย ผ่านไปผ่านไป
ไหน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 จอมเวทไหน
ห้าคอก็ไม่
นี่ไง
จอมเวท
ตายว่ะ
จอมอาวุธ
จอมอาวุธ
จั่วไม่ช้าไม่ช้า
พี่ไม่ไร เฮ้ยเก่งจังอะ
แบทเลย
เข้ามาเลย
จริงเหรอดีตัว
ตี
เออตรงนี้น่าทำลายเมื่อกี้ลืมไปกูนึกว่ามีจอมเวทเอ้ยตีถึงไหมอ่ะ
สามพัน
แล้วไป
เข้าโซ่
แต่มันใครตีไม่ถึงมั้ง
มีอะไรแก้
ตีสองขีด
ดิชาร์จเก็บไป
สองขีด
แบทเลย มีแค่นี้
ลงได้ไหม
เอ๊ะ
ตี
ลองทำดู ลองทำดู
ดีกว่า
อ่า โอเค ดูแฟกชนะไปนะครับผม
น่าคิดจัง